สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ จากช่อง PetchDee Computer Farm และสวนริมทุ่งเพชรดี และก็รวมทั้งโซลาร์เซลล์นะครับผม ช่องนี้นะครับผมก็วันนี้ จะมาแนะนำแนะนำแนวทางในการเคลียร์ซับหมึกของ Epson L สามหกศูนย์ นะครับ ขึ้นไฟกระพริบสีส้มนะครับ สลับกันไปมาอย่างนี้ ก็คือซับหมึกเต็มนะครับผม วิธีการนะครับผม ก็ไม่ยากนะครับทำตามนะครับผม ทำตามไปทีละขั้นตอน เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการนะครับ
อันดับแรกนะครับให้มาที่โปรแกรมเคลียร์ซับหมึกนะครับผม นะครับก่อนที่จะมาโปรแกรมนะครับ เราควรที่จะไปปิดโปรแกรมแอนตี้ไวรัสก่อนนะครับของ Windows สิบของผมใช้ Windows สิบ ก็มาเปิด โปรแกรม Windows Defender นะครับผม ถ้าไม่ปิดตัวนี้นะครับมันจะไปทำให้ตัว Anti ตัวนี้ มันไปลบไฟล์โปรแกรมของเรานะครับผม เราควรจะปิดนะครับโดยการเปิดโปรแกรม Windows Defender นะครับผมก็ดับเบิลคลิกนะครับผม โอเคครับเปิดโปรแกรมมาแล้วก็ไปที่ Setting นะครับผม นะครับโปรแกรมตัวนี้มันจะมีตัว Anti Virus นะครับเราก็มาปิดไปฮะตอนนี้มัน on อยู่ปิดไป ครับ พอปิดแล้วเราก็ไม่ต้องปิดโปรแกรมนะครับแค่ย่อเฉยๆ เราก็มาเปิดโปรแกรมซับหมึกก่อนฮะเคลียร์ซับหมึกนะครับ เปิดโปรแกรมเคลียร์ซับหมึกนะครับผม นะครับผมดับเบิลคลิกโปรแกรมนะครับผม พอโปรแกรมเปิดมาแล้วให้เราเลือกพอร์ตก่อนนะครับผม ว่าเราจะเอาพอร์ตไหนหรือเลือก auto ก็ได้ส่วนมากมันจะเลือก auto ให้ แต่ถ้าอันนี้เราก็มาเลือกเองก็ได้พอร์ตนะครับแต่เราเลือกเป็น auto ดีที่สุดนะครับ แล้วจากนั้นนะครับผม auto นะครับ แล้วจากนั้นก็มาเลือกรุ่นปริ้นนะฮะ แอล สามหกศูนย์ นะครับผมกดโอเค นะครับผม ตอนนี้เครื่องของเราก็ยังเปิดอยู่นะครับ แล้วจากนั้นมาที่ Particular Adjustment Mode นะครับผม แล้วมาที่ ตัวโปรแกรมเคลียร์ซับหมึกนะครับผม Waste Ink Pad Counter นะฮะผมก็กดโอเค จากนั้นก็มาคลิกที่ Main Pad Counter นะครับผม แล้วก็กด กดตัวนี้นะครับผม แล้วกดโอเคครับผม เครื่องมันจะปื๊ดแป๊บเดียวเองครับเนี่ยแล้วเคลียร์ซับหมึกเสร็จแล้วมันก็บอกให้ปิดเครื่องนะครับ ตอนนี้เราไปกดยังไงมันก็ไม่ได้ฮะต้องปิดเครื่องอย่างเดียวครับผมมันถึงจะกดออกได้นะครับผม ปิดเครื่อง นะ
ตอนนี้ปิดแล้วนะครับ
ปิดเครื่องเสร็จแล้วก็กดโอเคนะครับ แล้วก็ออก นะฮะ finish นะครับแล้วก็ปิดโปรแกรมออกไปเลยนะครับผมปิดกดออกไป นะ ทีนี้ก็ไปเปิดเครื่องนะครับ ไปเปิดเครื่องนะครับผม
ทีนี้พอเรา เสร็จจากพอเราปิดเสร็จแล้วก็เปิดใหม่นะครับผม ปิดเครื่องแล้วก็เปิดใหม่ ก็ดูว่าไฟสีส้มมันจะขึ้นอยู่ไหมนะครับ รอแป๊บหนึ่ง อ่ะเครื่องเริ่มทำงานแล้ว เคยดูนะครับ เห็นไหมครับ ไฟกระพริบสีส้มหายไปแล้วนะครับผม ก็แสดงว่าเราเคลียร์ซับหมึกเสร็จแล้วนะครับผมก็จะลอง test print ดูนะครับผม เดี๋ยวกระดาษใส่ก่อน ปริ้นดู
โอเคครับ หลังจากที่เราเคลียร์เสร็จแล้วเครื่องเปิดติดแล้วนะครับ เราก็จะมาสั่งปริ้นนะครับผม ผมจะเปิด ไฟล์งานสักหนึ่งไฟล์นะครับผม ผมจะเปิดเป็น ผมเคยทำไว้ อ่านี่เคลียร์ซับหมึก เสร็จแล้วก็มาปริ้นตัวนี้นะฮะทดสอบเนี่ย เราจะทำไว้ทุกสีเลยนะครับผม จะได้ปริ้นออกมาทดสอบว่าปริ้นได้ไหม ตอนนี้แค่ทดสอบว่าปริ้นได้หรือเปล่าแค่นั้นแหละครับ นะครับ เดี๋ยวผมสั่งปริ้นออกไปนะครับผม แต่สีออกหรือไม่ออกอันนี้เราก็ไม่รู้ เพราะว่าเครื่องลูกค้าเอามาเนี่ยเราไม่มั่นใจว่า หมึกตลับหมึกเขาโอเคไหม อันนี้เขามาเคลียร์ซับหมึกเฉยๆนะครับผม อันนี้จะลองลองโปรแกรมเคลียร์ซับหมึก พอลองเสร็จแล้วก็ก็คือมันใช้ได้แล้วก็เรื่องหมึกนั้นก็แล้วแต่เขานะครับ สั่งปริ้นเลยนะครับผม ไปดูที่เครื่องปริ้นนะครับว่า ไปดูที่เครื่องปริ้นนะครับว่ามันโอเคไหม อ่ะปริ้นไม่ออก เมื่อกี้ลืมกำหนดเป็นเครื่องปริ้น กำหนดเป็น แอล คิว เอ่อ Epson กำหนดเป็น Epson L สาม หกศูนย์ พอดีเครื่องสำหรับซ่อมของผมเครื่องนี้ มันมีปรินเตอร์มาเยอะครับผม ก็เลย ก็เลยลืมกำหนดมาเป็นของ Epson L สามหกศูนย์ มันมีหลายรุ่นนะครับผม ลืมลบออก สั่งใหม่ครับผม
โอเคครับ ตอนนี้ อออกมาแล้วนะครับ สรุปแล้วเราเคลียร์ซับหมึกโอเค พอดีผมสั่งมาสองแผ่น เดี๋ยวกระดาษใส่อีกแผ่นหนึ่ง เห็นไหมครับหมึกหมึกก็ถือว่าโอเคเลยครับหมึก หมึกถือว่าโอเคเลยนะครับผม นะฮะหมึกออกมาครบครับ หมึกออกมาครบแต่สีชมพูออกมายังไม่ค่อยสวยงามโอ้อันนี้สีน้ำเงินสีน้ำเงินออกมาเพี้ยนๆแต่ก็ช่างกันแหละมันไม่เกี่ยวด้วยเราไม่เกี่ยวกับเขาแล้ว อันนี้ของสีน้ำเงินนะฮะแต่ตัวหนังสือก็ถือว่าโอเคนะครับ ตัวหนังสือถือว่าโอเคเลย แต่รูปมีแต่สีเพี้ยนนะฮะตอนนี้เป็นสีน้ำเงินนะครับเนี่ย ต้นฉบับใน ใน Word ออกมาสีน้ำเงินตัวนี้ออกมาเป็นสีม่วงแสดงว่าเขาเติมหมึกอาจจะมีการเติมไปเลอะกันอันนั้นก็เราไม่รับรู้ด้วยล่ะนะครับผม โอเคครับสำหรับการเคลียร์ซับหมึกนะครับของ Epson แอล คิว สามหกศูนย์ นะครับผม ก็ถือว่าเสร็จสิ้นสำเร็จไปด้วยดีนะครับผม ยังไงสำหรับคลิปนี้สั้นๆนะครับผมแต่ได้ใจ โปรแกรมเดี๋ยวผมจะฝากลงไปในลิงก์นะครับผมโปรแกรมไม่ต้องถามหานะว่าโปรแกรมอยู่ตรงไหนก็คือให้ไปอ่านข้างล่างลิงก์มันจะมีตัว คอมเมนต์ที่ผมจะฝากเข้าไปในคอมเมนต์ในคอมเมนต์ก็มีนะครับและก็ในคำอธิบายก็มี ยังไงก็โหลดเอาจากที่ผมลงลิงก์ไว้ให้นะครับผม ด้วยความปรารถนาดีจากช่อง PetchDee Computer ฟาร์มและสวนริมทุ่งเพชรดี โซลาร์เซลล์นะครับผมโซลาร์เซลล์ก็มีนะครับผม คลิปโซลาร์เซลล์ถ้าใครชอบก็เข้าไปดูคลิปคอมพิวเตอร์ใครชอบก็ไปดูอีกช่องหนึ่งของผมผมจะตั้งชื่อว่าช่างคมสอนคอมนะครับแล้วก็ถ้ามีอะไรก็คอมพิวเตอร์ผมก็จะลงในช่องนี้ด้วยนะครับผม ก็จะมีหลายๆอย่างนะครับมีทั้งฟาร์มห่านเลี้ยงไก่เลี้ยงห่านเลี้ยงอะไรก็ผมรวมใน ช่องนี้เลย อ่าช่องผมจะมีรายได้มากน้อยผมก็ไม่สนใจอะ ทำลงทำลงทำลงไว้นะครับทำไว้ทำไว้ทำอัดอัดไปนะครับใครอยากดูก็ ที่สาระดีๆก็เข้ามาดูครับสาระดีๆมีอะไรดีๆให้ดูมีอะไรดีๆสอนมีอะไรดีๆแนะนำมีอะไรดีๆทำให้เราได้ประสบการณ์มารับสาระตรงช่องนี้นะครับผม PetchDee Computer ฟาร์มและสวนริมทุ่งโซล่าเซลล์ ขอบคุณมากครับ อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe นะครับผม มาดูมาชมมารับความรู้จากช่องนี้ครับสวัสดีครับผม